ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็ไม่มีอะไรก็พร้อมมารับทราบข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ขอฟังข้อเท็จจริงรายละเอียดแล้วก็พร้อมที่จะนำพยานหลักฐานเข้ามาต่อสู้คดีไม่ได้กังวลอะไร
ทางเบื้องต้นวันนี้เราเตรียมอะไรหลักฐานอะไรมายื่นให้กับทาง
ก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งแต่เพียงแต่ว่าขอฟังข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเพื่อได้ให้การได้อย่างละเอียด ได้สามารถต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ นะครับ
เบื้องต้นในเอกสารที่เขามีการเชิญไปมีการบอกนะคะว่าข้อหาที่มีการแจ้งให้กับเรา
ก็มีคร่าวๆนะครับเป็นรายละเอียดผมขอให้รายละเอียดกับทาง คณะกรรมการกกต.นะครับผมไม่ขอลงรายละเอียดตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ใน ความมั่นใจอะค่ะความมั่นใจของตนเองเนี่ยที่จะได้พิสูจน์เนี่ยประมาณ มั่นใจแค่ไหน
100% นะครับมั่นใจว่าสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าบริสุทธิ์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฮั้วสวแต่อย่าง
ถ้ามั่นใจอะค่ะมันมีการสันนิษฐานไหมคะว่าทำไมตัวเองถึงมีชื่อผูกพันพัวพันเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
นะครับ ขอไปทราบข้อเท็จจริงก่อน นะครับในรายละเอียดแต่ยืนยันว่าสิ่งที่เราปฏิบัติตนมาเนี่ย ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเส้นเงินก็ไม่เคยมี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรผมเชื่อว่าเป็นเรื่องเท็จทั้งนั้นนะครับ
ค่ะในจำนวน คนที่ถูกเรียกมาเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา10 คนล็อต 2นะคะมีการพูดคุยอะไรกันก่อนส่วนตัวบ้างไหมคะท่าน
ก็ยังไม่ได้พูดคุยนะครับ โอเคนะครับขออนุญาต
และ ถ้าหลังจากนี้พอเราทราบข้อกล่าวหาแล้วเราจะไปนัดคุยกันอะไรบ้างไหมครับ
ไปพบก่อน ก็ เดี๋ยวขอดูข้อเท็จจริงก่อน
อืม
นะครับยังไม่ทราบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด
ท่านณรงค์เรื่อง
ได้คุยกับทางท่านหัวหน้าพรรคไหมคะคุณอนุทินก่อนจะมาให้ข้อมูล
ก็ได้คุยกันเมื่อวานนี้ก่อนประชุมหลังจากประชุมครม.นะครับหัวหน้าพรรคก็ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าให้ปฏิบัติตามกฎหมายอำนวยปฏิบัติตาม อำนาจหน้าที่ของทุกหน่วยงาน นะครับ
ค่ะเรื่องเส้นทางทางการเงินที่ตอนนี้มันเป็นข้อสงสัยนะคะโดยเฉพาะในส่วนของเลขาธิการพรรคเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
คนอื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ผมเชื่อว่า ท่านเลขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับ
ท่านกังวลยังไงบ้างเพราะตอนนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีก็ยังอยู่ติดตัวกับเรามันจะมีผลอะไร
ไม่มีอะไรให้กังวลเลยนะครับมั่นใจในตัวเองมั่นใจในพยานหลักฐานที่เรามีขอเพียงทราบข้อเท็จจริงก่อนเท่านั้นเองนะครับ